ถ้าพูดถึงพัทลุง หลายคนจะนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ วิถีวัฒนธรรมใต้แท้ แหล่งผลิตอาหารสำคัญของภาคใต้ จังหวัดพัทลุงมีรูปร่างลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีนิเวศครบทั้งเขาป่านาเล มีทะเลสาบสงขลาแบบลากูนหนึ่งเดียวของประเทศไทย และที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของภาคใต้ แต่ไม่มีสนามบินเหมือนจังหวัดใกล้เคียง ใครจะมาพัทลุงสามารถเดินทางได้สะดวกทางรถยนต์และรถไฟ แต่ด้วยความที่เป็นเมืองที่มีวิถีดั้งเดิม และมีวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ทำให้พัทลุงเป็นเมืองที่น่าสนใจที่จะพัฒนาและเติมศักยภาพตามแนวทางของคนพื้นที่ จังหวัดพัทลุงมีเนื้อที่ทั้งหมด 3,424 ตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ และความหลากหลายทางชีวภาพ เหมาะสมต่อการทำการเกษตร และมีพื้นที่ถือครองเพื่อทำการเกษตร 1,327,270 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 62 ของพื้นที่ ที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญของภาคใต้ สามารถปลูกและผลิตได้มากเป็นอันดับ 3 ของภาคใต้ และมีข้าวสังหยดพัทลุง เป็นสินค้าการเกษตรที่ได้รับการรองรับเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI แม้ว่าพัทลุงจะเป็นจังหวัดขนาดเล็ก แต่มีสถาบันการศึกษา คือมหาวิทยาลัยทักษิณ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หรือสตาร์ทอัพ รวมถึงเรื่องการพัฒนาเครือข่ายนวัตกรรมพื้นที่ภาคใต้ด้วย ในด้านประชากร พัทลุงเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์ ซึ่งจากข้อมูลพบว่าในปีพุทธศักราช 2562 มีสัดส่วนประชากรเพิ่มขึ้น ขณะที่ประชากรวัยทำงานลดลง ขณะที่เศรษฐกิจหลักของจังหวัดอยู่ที่ภาคเกษตรเป็นหลัก โดยเฉพาะยางพารา ดังนั้นเมื่อมีภาวะสินค้าเกษตรราคาตก ก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาคครัวเรือน ทำให้รายได้ลดลง และมีหนี้สินเพิ่มขึ้น ทั้งยังกระทบกับครอบครัว ทำให้ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว หรือครอบครัวที่ผู้สูงอายุอยู่ตามลำพังกับคู่สมรส พัทลุงได้ชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการรู้จักในระดับนานาชาติ เนื่องจากมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่โดดเด่น รายได้จากการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง มาจากการท่องเที่ยวโดยชุมชน การท่องเที่ยวเชิงเกษตร และเป็นหนึ่งใน 55 จังหวัดที่ได้รับการส่งเสริมท่องเที่ยวเมืองรอง เคยสร้างเม็ดเงินสะพัดในจังหวัดได้กว่า 3,000 ล้านบาท และมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนกว่า 1,500,000 คน จังหวัดพัทลุงจำนวนผู้ประกอบการชุมชนที่ลงทะเบียนโอท็อปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ถึงพุทธศักราช 2562 จำนวน 1,022 กลุ่ม มีกว่า 2,500 ผลิตภัณฑ์ และขณะเดียวกันสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นทำให้สังคมไทย รวมถึงพัทลุงเข้าสู่ยุคปกติใหม่หรือ New Normal เกิดกระแสคนรุ่นใหม่กลับบ้านมาประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์เล็กๆ ที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้เกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่สถานการณ์โควิด -19 และการหยุดชะงักของเศรษฐกิจทั่วโลก โดยรวมพัทลุงเจอความท้าทายไม่ต่างจากพื้นที่อื่นๆ สถานการณ์โควิดส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทย คาดว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงมีจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยวปีพุทธศักราช 2563 ลดลงจากปีพุทธศักราช 2562 ร้อยละ 90 ทำให้เศรษฐกิจจังหวัดพัทลุงชะลอตัว ประชากรในจังหวัดพัทลุงมีรายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวค่อนข้างผันผวน ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะสถานการณ์โควิด -19 แต่ก็พบว่ารายได้ก็ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ จังหวัดพัทลุงเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์ แรงงานภาคเกษตรส่วนใหญ่เป็นแรงงานผู้สูงอายุ คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ยังสืบทอดอาชีพเกษตรกรรมน้อย การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและภัยธรรมชาติ มีความผันผวนและรุนแรงมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อการผลิตสินค้าเกษตร ปัจจุบัน พื้นที่ปลูกข้าวลดลง ปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปปลูกยางพาราและปาล์มน้ำมันมากขึ้น การเกษตรรูปแบบเชิงเดี่ยวทำให้ทรัพยากรดิน น้ำเสื่อมโทรมลง ส่งผลต่อราคาสินค้าเกษตร โอกาสที่จะทำให้พัทลุงสามารถพัฒนาต่อได้ จังหวัดพัทลุงมีพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ เหมาะเป็นแหล่งผลิตผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับการพัฒนาของโลกที่ให้ความสำคัญต่อการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทำเลที่ตั้งจังหวัดอยู่กึ่งกลางของภาคใต้ สามารถเชื่อมโยงจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางการค้า การท่องเที่ยว กระจายในหลายพื้นที่ พื้นที่แหล่งน้ำทะเลน้อย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก แหลมซ่าใส ล่าสุดได้รับการประกาศระบบการเลี้ยงควายปลัก เป็นมรดกทางการเกษตรโลก ได้รับความสนใจในระดับนานาชาติ สามารถพัฒนาการท่องเที่ยวและวิถีเกษตร ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างเต็มตัว เป็นโอกาสในการพัฒนาสร้างมูลค่าสินค้าทางเกษตร เพื่อบริการสุขภาพแก่ผู้สูงอายุ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เริ่มมีกระแสคนรุ่นใหม่กลับบ้าน มาพัฒนาพื้นที่ของคนรุ่นพ่อแม่ และพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์ และยกระดับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เกิดผู้ประกอบการหน้าใหม่ เพิ่มมูลค่าสินค้าชุมชน ล่าสุด แผนพัฒนาพื้นที่พิเศษลุ่มแม่น้ำทะเลสาบสงขลาเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพ